ต้อนรับคุณเข้าสู่ The Bucket List ในปี สองพันยี่สิบห้า อย่างเป็นทางการครับ ตอนนี้เรือ Voyager of the Sea ของเราได้พาคุณมาถึงเมือง Messina บนเกาะ Sicily ประเทศอิตาลีครับ เราจะพาคุณมุ่งหน้าสู่ภูเขาไฟ ETNA ครับ ภูเขาไฟที่ยัง active อยู่ที่มีความสูงที่สุดในทวีปยุโรป ไปดูถ้ำลาวาที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติแบบใกล้ชิดแบบนี้ครับ จากนั้นนะครับได้เวลาไปเดินสำรวจความงดงามของธรรมชาติ รอบภูเขาไฟ ETNA ด้วย ถ้าพร้อมกันแล้วออกเดินทางไปกับเราใน The Bucket List วันนี้ครับ ตอนนี้เรือ Voyager of the Sea ของเรานะครับได้เดินทางมาถึงเมือง Messina บนเกาะ Sicily ประเทศอิตาลีครับนี่เป็นเมืองที่ใหญ่อันดับ สาม บนเกาะ Sicily นะครับโดยช่องแคบที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะครับเป็นช่องแคบ Messina ชื่อเดียวกับเมืองเลยครับและจุดที่แคบที่สุดนะครับมีความกว้างเพียง สามจุดหนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นครับโดยเมืองฝั่งตรงข้ามในแผ่นดินใหญ่นะครับก็คือเมืองวิลล่าซานจิโอวานนีครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ Messina ครับเกาะ Sicily ฮะประเทศอิตาลีแล้วนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกาะนะครับที่สวยงามมากๆนะครับวันนี้เราจะพาคุณไปดูภูเขาไฟ ETNA กันนะครับซึ่งเป็นภูเขาไฟที่สูง สามพันสามร้อย กว่าเมตรเลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดปลายสุดนะครับของรองเท้าบูทด้วยนะครับก็คือเราจะมองเห็นช่องแคบที่มองเห็นแผ่นดินใหญ่อีกทีนึงนะครับเกาะ Sicily ก็เปรียบเสมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกบอลแล้วกันนะ <laughs> เพราะว่าอิตาลีเขาดังเรื่องฟุตบอลใช่ไหม ก็รูปประเทศเขาจะเป็นรองเท้าบูทครับแต่เกาะ Sicily ก็อยู่เหนือรองเท้าบูทอีกทีครับก็คล้ายๆกับเป็นลูกฟุตบอลนั่นเองนะฮะด้านหลังของผมก็เป็นเรือของเรานะฮะ Voyager of the Sea ครับตอนนี้เราเดินทางมาเป็นวันที่เจ็ดแล้วนะครับ ยาวนานมากๆครับสำหรับทริปนี้นะฮะ
<laughs> Really?
As many people as my yeah, my hometown is four thousand people.
Oh wow.
อ่าตอนนี้นะครับเราก็นั่งรถมาประมาณ ห้าสิบ นาทีนะครับก็มาถึง หลังภูเขา ETNA แล้วนะครับซึ่งเป็นภูเขาไฟที่ยัง active อยู่ที่สูงที่สุดในยุโรปนะครับสูง สามพันสี่ร้อย กว่าเมตรเลยนะฮะเพราะว่าทุกการระเบิดครับจะทำให้ภูเขาไฟสูงขึ้นนะฮะและนี่ก็คือจุดชมวิวนะครับที่ทำให้เราเนี่ยได้เห็นวิวของเมืองนี่นะฮะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยครับที่นี่นะครับก็จะสังเกตว่ามีพืชพันธุ์นะครับเป็นสีเขียวขจีเลยนะครับเพราะว่าได้ความอุดมสมบูรณ์จากดินภูเขาไฟนั่นเองนะ และด้านหลังของผมก็จะเป็นโบสถ์นะฮะ โบสถ์ที่สวยงามนะครับ เราจะขึ้นไปด้วยความสูงประมาณ สองพัน กว่าเมตรนะฮะเหนือระดับน้ำทะเลครับเพื่อไปชมความงดงามใกล้ๆของภูเขาไฟ ETNA นะฮะ คือก่อนที่เราจะไปเที่ยวในถ้ำกันนะครับเราก็ต้องใส่เนี่ย helmet นะครับ เพื่อความ hygiene นะใส่เหมือนจะไปทำอาหารเลยนะครับอ่าเราต้องใส่หมวกกันก่อนนะครับ นี่นะฮะ นะครับแล้วก็ใส่แจ็คเก็ตอีกชั้นนะครับเพื่อความกันหนาวนะครับ เราจะเข้าไปลุยถ้ำกันนะครับไปไปลุยกัน ตอนนี้นะครับเราก็กำลังไปที่ถ้ำนะครับ เป็นถ้ำลาวานะครับ อุปกรณ์เรานะครับก็จะมีหมวกกันน็อกนะครับ อันนี้สำคัญมากนะ ผมเคยเข้าถ้ำแล้ว หัวโขกหินด้วยนะฮะ ถ้าไม่มีอันนี้นี่แย่เลยนะฮะ แล้วก็มีไฟฉายครับ นี่ไฟฉายนะฮะ เป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับ พื้นนะครับก็จะเป็นพื้นแบบนี้ฮะ พื้นดินภูเขาไฟเลยครับ ต้นโอ๊กนะฮะ อันนี้ก็คือ birch tree นะครับ ทางเข้าถ้ำจะอยู่ตรงนี้นะ มันชันมากๆเลยนะฮะเนี่ยอันนี้ถ้ำลาวานะฮะไปเจอข้างล่างแล้วกันนะครับ ถ้าถ่ายไปลงไปเนี่ยอาจจะอาจจะคว่ำได้นะฮะเพราะว่าชันมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูความชัน โอเค อันนี้นะครับตั้งแต่ปี หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก นะครับเป็นถ้ำที่เอาไว้เก็บกากหิมะนะครับเพื่อทำเป็นน้ำแข็งขายครับ โดยน้ำแข็งเนี่ยนะฮะเขาจะขายไปยัง เกาะต่างๆนะครับ โดยใช้ตัว เฮนะครับ หรือว่าฟางแห้งนะครับ เพื่อให้มันไม่ละลายนะครับ อ่าต้องก้มนิดนึงครับตรงนี้
Be careful, be careful.
อ่าโอเค
Watch out.
ไปด้วยนะครับ ก็
ถ้ำลาวาแบบ ธรรมชาตินะครับ
ธรรมชาติธรรมชาติเลยฮะเนี่ย
นะฮะมนุษย์ไม่ได้เจาะนะอันนี้เป็นรูนะ อ๋อ
Not natural.
อ๋อเนี่ยรูเนี้ยครับที่เขาใช้โกย
โกหิมะ
หิมะลงมาด้านล่างครับ
อ๋อ this hay
อ่า
this
เพื่อที่ว่าจะเก็บ
like a well
ก้อนน้ำแข็งเอาไว้
นี่ฮะมันมันก็ใช้คล้ายๆหินงอกหินย้อยบ้านเราครับ
ใช่ใช่หินก้อนหินน้อย
อ่าเวลาเวลาน้ำมันออกมามันก็จะชะพวกพวกเศษหินเศษดินมาเนี่ยแล้วทำให้มันมันงอกลงมาเรื่อยๆนะฮะแต่ถ้าเราเอามือไปแตะเนี่ยมันหยุดหยุดงอกนะฮะเพราะฉะนั้นห้ามเอามือไปแตะเด็ดขาดนะครับรวมถึงถ้ำประเทศเราด้วยนะ ถ้ำประเทศเราก็อย่าไปเอามือไปแตะนะครับ
เนี่ยฮะ เนี่ยเห็นชัดเลยเห็นไหม
เนี่ยฮะอ่า
เห็นไหมเนี่ยถ้าเป็นเนี่ยมันจะย้อยลงมาเรื่อยๆ
เนี่ยเขาบอกมันเหมือนเหมือนเขี้ยวหมาเหมือนฟันหมา
Doing this four hundred years ago almost.
นี่หินบะซอนะฮะ ของจริงหนักใช่ไหมฮะ
No, no.
หนักนะ เพราะมันมาแบบเต็มเต็มก้อน นี่ฮะลาวาริเวอร์นะครับตอนนี้เราก็มาสุดทางของถ้ำแล้วนะฮะ
It's true.
นี่ก็คือภูมิปัญญาของคนในสมัยก่อนนะครับที่เก็บกากน้ำแข็งนะครับไว้ขายนะฮะเพื่อเป็นคล้ายๆกับตู้เย็นในสมัยก่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับที่ได้มาถ้ำลาวานะฮะครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ก็จบกันไปนะครับกับถ้ำลาวานะฮะแห่งนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูจุดต่อไปกันนะครับเป็นจุดชมวิวที่สวยมากๆเลยนะ ตอนนี้ฟ้าเริ่มเปิดแล้วครับ อ่าโชว์เข้าข้างเราแล้วครับเมื่อวานนี้ฝนตกลงมานะฮะทำให้พื้นตรงนี้เนี่ย มันไม่แข็งจนเกินไปครับ หน้าถ้ำก็จะมีน้ำผึ้งนะฮะ
ของดีในแถบภูเขาไฟเอตนาครับก็คือน้ำผึ้งนั่นเองครับที่มาจากดอกไม้หลายชนิดครับไม่ว่าจะเป็นดอกไทม์หรือภาษาอิตาเลียนว่าทีโมนะครับหรือว่าดอก honeysuckle แบบนี้ครับเดี๋ยวเราลองมาชิมกันครับ
ก็จะมีน้ำผึ้งขายอยู่นะฮะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับอืม เฮ้ยอันนี้อร่อย มันมาจากดอกไม้หลายชนิดเลยครับสำหรับน้ำผึ้งที่นี้นะครับ อร่อยนะครับทาโม่นี่อร่อยมาก
ได้ของฝากกลับบ้านแล้วนะครับตอนนี้ได้เวลาที่เราจะออกเดินทางสำรวจภูเขาไฟเอตนากันต่อแล้วล่ะครับ
เราจะ hiking ขึ้นไปในจุดชมวิวนะครับอุปกรณ์ตอนนี้นะครับก็จะมีไม้ค้ำยันอันนี้นะฮะ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยเดินได้สบายยิ่งขึ้นนะครับ ระยะทางไปกลับอยู่ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีนะครับ หนึ่งชั่วโมงฝรั่งนะครับแต่ไม่รู้ว่าหนึ่งชั่วโมงไทยจะต่างกันขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของภูเขาแอตนากันนะครับ ใครไม่รู้นั่งเข้าไปนะครับเนี่ยเป็นหนามนะครับเนี่ยอย่านั่งพักเด็ดขาดนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้นะฮะก็เต็มไปด้วยหมอกนะครับเป็นป่าต้นเบิร์ชนะครับแล้วก็มีต้นโอ๊กอยู่นะฮะ ทัศนียภาพสวยงามนะครับ อันนี้เราเดินได้ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะครับเดี๋ยวไปกันต่อครับลุย เหมือนแบบเส้นทางโรยด้วยกลีบกุหลาบ อากาศเย็นครับเดินยังไงก็ไม่เหนื่อย ตอนนี้เราเริ่มขึ้นเขาแล้วนะครับทางก็ค่อนข้างขึ้นเขาแล้วนะฮะตอนนี้ ก็จะเป็นอันนี้เป็นต้นสนนะครับเขาเรียกว่า black pine black pine นะฮะสนดำ
สนดำ
คุณผู้ชมจะเห็นในลักษณะของป่านะครับ เห็นแนวตรงนั้นไหมฮะที่สุดต้นไม้นั่นคือ สองพัน เมตรครับ และหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นดอกไม้ขึ้นไปอีกห้าร้อยเมตร และหลังจากนั้นนะครับ สองพันห้าร้อย เมตร ก็จะมีมี พืชอะไร ขึ้นได้อีกเลยนะครับสูงมาก ถึงแล้วครับ
ปากปล่องที่หนึ่งแล้วก็ปล่องที่สองฝั่งนู้น
โอเคปล่องที่สองนะฮะ สวยงามมากครับแต่ยังไม่สุดของเรานะฮะเรามากับ The Bucket List แล้วต้องเอาให้สุดครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนู้นนะฮะ นี่ฮะ นี่เป็นเมฆนะครับเมฆทะลุเมฆขึ้นมาเลยนะเนี่ยขึ้นไปตรงนู้นเลยนะครับ วิวน่าจะงามกว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในปล่องภูเขาไฟนะครับ อันหนึ่งนะฮะ เนินสุดท้ายครับ เนินสุดท้ายนะฮะ อันนี้เมฆปกคลุมนะครับ เดี๋ยวเรา จะรอให้เมฆเลื่อนผ่านไปนะครับ เราจะเห็นความงดงามของเอตนานะครับ ได้อย่างชัดเจนเลยนะฮะ โอเค ถึงแล้ว ถึงแล้ว ว้าว นี่ปล่องที่สอง ลึกมากๆเลยนะครับ
Eight craters on the same line. We call it bottoniera, like buttons.
ตอนนี้เราก็ จะลงไปข้างล่างแล้วครับ ตอนนี้ไม่เห็นอะไรเลยฮะ ขาวโพลนไปหมดเลยนะครับ แต่ตอนลงนี่ต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเสียวมากๆเลยคุณผู้ชมดูดิ เป็นทางแบบนี้ อันนั้นตรงนั้นจะเป็นธาตุเหล็กอยู่นะครับ อยู่ เยอะมากนะครับ แล้วก็ถ้ามันมาในช่วงของฟ้าฝนคะนองเนี่ย ก็จะมีฟ้าผ่าลงมาได้นะครับ เดินขึ้นมายากนะครับ เดินลงยากกว่าครับ ต้องค่อยๆอย่างระมัดระวังเลยนะครับ เพราะว่าพื้นค่อนข้างลื่นเลยนะฮะ แร่ซัลเฟอร์นะครับ ถ้าเป็นสีเหลืองๆนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็นแดงๆเนี้ยเหล็กครับ เหล็กฮะ ธาตุเหล็ก นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมได้ลงมาบนปากปล่องภูเขาไฟที่ยัง active อยู่นะฮะ ใครอยากมาครับ ติดตามรายละเอียดให้ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมีทริปพิเศษพาคุณมาอย่างแน่นอนนะครับ กับที่นี่ครับเกาะ Sicily นะฮะ และภูเขาไฟเอ็กนานะครับ สุดยอด เย้ ต้องเก็บไว้ใน bucket list เลยนะ เคยเป็นป่ามาก่อนนะครับ หลังก่อนที่จะภูเขาไฟระเบิดนะครับ ตอนนี้เนี่ยป่าก็เริ่มฟื้นฟูแล้วนะครับ ก็คงต้องใช้เวลาอีกเป็นนับร้อยปีครับ กว่าจะกลับมาเหมือนเดิมเนาะ เส้นทางลงก็จะแบบว่าชันนิดนึงนะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับ คาบูไมนะฮะ
สีเหลืองเนี่ยฮะเวลาที่มันแห้ง
รายการเราทริปนี้ adventure มากครับ สุดยอดนะฮะ ก็เป็นหนึ่งเส้นทางนะครับที่คุณต้องมาสักครั้งในชีวิตนะครับ บนเกาะ Sicily ครับ กับการเดินสำรวจเส้นทางธรรมชาตินะครับ จุดชมวิวต่างๆ บนภูเขาไฟเอตนานะฮะ ฮิตไม่ฮิตดูคนนะฮะ คนเยอะเหมือนกันนะ อีกหนึ่งจุดชมวิวที่สวยมากๆนะครับ ตรงนี้นะครับเขามาถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาส่งท้ายกันตรงนี้นะครับ เราต้องเดินขึ้นเขาเหมือนเดิมนะจ๊ะ นี่ก็ผู้คนก็มาถ่ายกับแลนด์มาร์คของที่นี่นะครับ เป็นเก้าอี้สีแดงครับ เก้าอี้สีแดงตรงนู้นนะครับ เห็นไหม จุดที่เราจะมาถ่ายรูปภูเขาเอตนาได้อีกหนึ่งจุดนะครับ ก็คือเรานั่งตรงนี้แล้วก็มองไปที่ภูเขาไฟเอตนานะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปแล้วกันนะฮะ ไปถ่ายรูปกันหน่อยแล้วกันนะฮะตรงนี้ ก็จะได้ทั้งแบบยืนแล้วก็แบบนั่งนะครับ นี่ สวยงามครับ คือตรงนี้เนี่ยก็จะเต็มไปด้วย lava river นะครับ หรือว่าทุ่งลาวานะฮะ ในสมัยก่อนนะ ต้องเป็นอีกหนึ่งที่ครับที่ต้องมาเก็บไว้เป็น bucket list เลยนะครับสำหรับที่นี่เลยภูเขาเอตนาครับ เกาะ Sicily นะ
ตอนนี้นะครับเราพาคุณกลับมายังเมือง Messina แล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับขอพักนั่งชิลในคาเฟ่ลิ้มลองขนมเด็ดของเกาะ Sicily ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
แล้วตอนนี้นะครับเราก็มีเวลาเหลือประมาณหนึ่งชั่วโมงครับเราก็มานั่งชิลๆกันนะฮะริมโบสถ์ประจำเมือง Messina เนี่ยนะครับแล้วเราก็มาที่คาเฟ่แห่งหนึ่งนะครับครับนี่คือคาโนลี่นะฮะอ่าขนมเขาบอกว่าทำจากแอปเปิลนะครับ น่ากินมากๆเลยนะลองดู หวานครับ คือตัวแป้งผมว่ามันคล้ายๆกะหรี่ปั๊บบ้านเรานะ แต่ตัวครีมเนี่ยหวานเลยฮะหวานมากหวานมาก ด้วยแอลมอนด์นะครับพิชาจิโอนะครับแล้วก็มีน้ำตาลไอซิ่งด้วยเป็นขนมของ Sicily โดยเฉพาะเลยนะฮะใครที่มาก็ต้องมาลองกันนะครับ Cannoli pistachio and almond a little bit almond อ่า good good อืม หวานครับหวาน ใครขาดความชีวิตขาดความหวานมากินได้ครับแคนโนลี่นะฮะ
พิตาชิโอแล้วก็
อืมกินไปนะฮะฟังเสียงระฆังไป ฟินสุดๆเลยนะฮะ โอเคต้องมาลองนะครับแคนโนลี่ที่เกาะ Sicily ครับ เรากำลังจะขึ้นไปที่บนหอคอยของบาซิลิกาซานตามาเรียแห่งเมือง Messina นะฮะ เรากำลังขึ้นไปนะครับ สองร้อยสามสิบหก ขั้นนะ ตรงนี้ก็จะมี นาฬิกาดาราศาสตร์ด้วยครับ อ่า ตรงนี้นะ นะครับกำลังขึ้นไปนะฮะเนี่ย ครับก็จะมีเรื่องราวต่างๆนะฮะ ตอนนี้เราเราขึ้นมาจุดสูงสุดแล้วนะครับของ Messina นะครับขึ้นไปถึงด้านบนสุดแล้วนะครับสำหรับเมือง Messina นะครับ ตรงฝั่งนี้เนี่ยเราจะได้เห็น พาโนรามาเลยนะครับ เมืองสวยครับ ด้านล่างนะฮะก็จะเป็นในแบบนี้นะครับแล้วก็ เมือง Messina นะครับทั้งเมืองเลยนะครับ นี่ฮะเรือเราอยู่ตรงนั้นนะครับ สวยงามจริงๆครับตรงนี้นะฮะนั่นนะครับ mainland นะฮะที่เป็นรองเท้าบูทนะครับ นั่นแหละครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าที่ได้ขึ้นมาครับบริเวณ หอคอยนะฮะของบาซิลิก้าซานตามาเรียแห่งเมือง Messina เนี่ยนะครับ ถ้ามาถึงที่แล้วนะครับผมแนะนำให้ขึ้นมานะสวยจริงๆนะครับเหนื่อยหน่อยแต่คุ้มครับ คุ้มจริงๆสวยมากๆเลย
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือความงดงามครับบนเกาะ Sicily ที่ผมนำมาฝากคุณในวันนี้ครับมีโอกาสนะครับต้องกลับมาที่นี่อีกแน่นอนครับ
เราโบกมือลาเมือง Messina นะครับเกาะ Sicily นะฮะไว้เบื้องหลังนะฮะก่อนที่เราจะเดินทางกันต่อในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับไปสู่ประเทศอีกหนึ่งประเทศครับนั่นก็คือสเปนนั่นเองครับอีกหนึ่งเสน่ห์ของการเที่ยวเรือนะครับคือการเราได้เห็นวิวที่มันไม่เหมือนกันสักวันเลยนะ เป็นอีกหนึ่งรูปแบบการท่องเที่ยวนะครับที่คุณควรจะเก็บไว้เป็น bucket list ของคุณเลยนะครั้งหนึ่งในชีวิตครับคุณต้องมาฮะกับการท่องเที่ยวแบบเรือสำราญแบบนี้นะรับรองว่าถูกใจแน่นอนนะครับแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่ครับทุกวันอาทิตย์สี่ทุ่มครับทางช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี กด สามสิบ นะครับสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วและไปเจอกันที่คาร์ทาเจนาครับ ไปแล้วบ๊ายบาย
การเดินทางบนเรือ Voyager of the Sea ของเรานะครับมาถึงโค้งสุดท้ายกันแล้วครับ สัปดาห์หน้านะครับเราจะพาคุณไปยังอีกหนึ่งประเทศครับนั่นก็คือประเทศสเปนนั่นเองครับกับเมืองคาตาเฮนาครับเมืองที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของทหารเรือนะครับและโบราณสถานที่สวยงามครับก่อนจากกันนะครับขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ Royal Caribbean Cruise ครับ Cruise Specialist ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเรือสำราญโดยทีมงานคนไทย และ One World Tour and Travel ที่ไปกับเราในทริปนี้นะครับขอให้มีความสุขในการตามหา The Bucket List ของคุณนะครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ